ซึ่งงานด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นการตีกรอบที่ไม่ได้ใช้เหล็กนะครับ จะใช้เป็น C Channel ของ SCG นะ ฝ้าตรงนี้นะครับ ก็จะถูกปกคลุมด้วย C Channel C Channel มันก็จะกินลงมาด้านล่างรอบเลยเห็นไหมนะก็ลักษณะที่คุณจะได้คือจะได้เป็นฝ้าหลุมนะครับ เป็นฝ้าหลุมนะ เหล็ก C Channel เนี่ยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยเราชนกับตัวบ้านเลยคุณเห็นไหม ผมขอใช้คำว่าเหล็ก C Channel นะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กนะ มันคือไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ผมชอบติดปากตรงนี้ ถ้าลง หก เมตรนะครับ ปูพรมเนี่ยระยะสี่คูณสี่เนี่ยลงประมาณสัก สิบถึงสิบหก ต้น ยังไงก็ไม่ทรุดนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านวิราจิโอ ปิ่นเกล้า ศาลายา หลังนี้อีกแล้ว วิลาจิโอ ปิ่นเกล้า ศาลายานะครับ ต้องบอกว่าเป็นโครงการอยู่ในถนนเส้นจงถนอมนะ ต้องบอกว่าถนนเนี้ยนะครับมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเพฟปิ่นเกล้าศาลายา อีโคเฮาส์ปิ่นเกล้าศาลายา สุภาลัย อินนิซิโอ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ยังมีหลาย ๆ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี เอส พฤกษาและแอนเฮาส์คณาสิริ แสนสิริ คาซ่า คิวเฮาส์มีหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะครับ โครงการที่เราได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งเส้นเนี้ยเราได้เกือบหมดแล้วนะครับ ใครที่อยากใช้บริการหรือถ้าใครมีบ้านในหมู่บ้านนี้แล้วยังไม่ได้ต่อเติม ลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับงานของเรา หรือพิมพ์ค้นหาผลงานของเราได้ใน YouTube เลยนะครับ พิมพ์ชื่อหมู่บ้านแล้วก็ตามด้วยสอแสงทองการช่างนะครับยกตัวอย่างเช่นวิลาจิโอแล้วก็เว้นวรรคสอแสงทองการช่าง เดี๋ยวก็จะมีขึ้นมานะครับ หลังนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นการทำหลังคาไวนิลนะครับ ก็คือหน้าบ้านนี่แหละก็จะเป็นตรงส่วนของ terrace แล้วก็ตรงส่วนของโรงรถนะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นส่วนของโรงรถคลิปนั้นเนี่ยเราถ่ายกันสองหลังติดกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยท่านได้ทำสองหลังติดกันก็คือเขาเป็นเจ้าของบ้านทั้งสองหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับสองหลังนี้นะฮะทีนี้หลังคาในส่วนของโรงรถเนี่ยนะครับก็คือเป็นเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างสไตล์โมเดิร์นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะอย่างหลังนี้คุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นแบบมาตรฐานที่เราเคยทำกันทั่วไปเลยนะครับลักษณะงานก็ใช้เป็นหลังคาไวนิลตีกรอบล้อมรอบ แล้วก็ข้างหน้าเป็นเสาแผงข้างในเป็นเสาเดี่ยว ติดตั้งด้วยไฟกล่องนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราก็ทำเป็นแบบ pattern เดียวกันหมด รวมถึงตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม หน้าบ้านตรงนี้ก็ เป็นลักษณะแขนค้ำนะครับ ซึ่งแขนค้ำเนี่ยเป็นแขนค้ำแผงนะ ซึ่งจะอยู่ทั้งสองฝั่งก็จะมีด้านนี้หนึ่งฝั่งนะครับ โดยใช้เหล็กสี่คูณสอง สองนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้วสองในนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแขนค้ำเหมือนกัน ตรงนี้เป็นลักษณะยื่นออกมานะครับ ไม่เกินเมตรห้าสิบก็สามารถใช้แขนค้ำได้นะครับ แต่ในส่วนของด้านในตรงนู้นนะฮะ เป็นลักษณะของการใช้เสาตั้งนะครับคุณผู้ชม ในการใช้เสาตั้งตรงนี้นะครับ เราก็ทำการตั้งทั้งหมด สี่ จุดนะครับ จะเป็นฝั่งด้านหน้าคือเสาแผงนะครับ ทั้งหมด สอง ชุดจะมีชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังคุณผู้ชมก็จะเป็นเสาเดี่ยว เสาเดี่ยวตรงนี้ก็จะตั้งส่วนแยกกับตัวบ้านนะครับ อันนี้คือลักษณะงานหลังคาของเราที่เป็นแบบ pattern ปกติเนาะ ถ้ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของโครงเหล็กนะครับ ตามมาดูครับ ด้านหลังของผมนะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นลักษณะของโครงเหล็กนะครับ เหล็กหกบนเหล็กสี่ล่าง turn กันสองชั้นนะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการซ่อนแผ่นนะครับ จะไม่เห็นการ slope ของแผ่นเลย โครงเหล็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโครงเหล็กที่มีการ slope น้อยมากๆนะครับ ก็ให้ความเป็น modern ถ้า slope เยอะๆนะครับ เป็นหลังคาสมัยเก่าก็จะไม่ได้ต้องตีกรอบล้อมรอบนะครับ ก็เป็นแผ่นแปะกับเหล็ก อันนี้คือเหล็กแปะล้อมแผ่นจะต่างกัน ถ้า modern เนี่ยเหล็กก็จะแปะล้อมแผ่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างตีกรอบรอบด้านเลยนะ รอบด้าน ซึ่งเราจะโชว์ด้วยเสาแผงนะครับ แล้วก็เสาเดี่ยวนะครับ แต่งานที่เราจะพาไปดูวันนี้นะครับ ก็คืองานเป็น terrace ด้านข้างอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งงานด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นการตีกรอบที่ไม่ได้ใช้เหล็กนะครับ จะใช้เป็น C Channel ของ SCG นะ ก็คือตาช้างของเรานี่แหละนะฮะ SCG เนี่ยเขาผลิตตัว C Channel ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำการอ่าทำเป็นลักษณะเหล็กหลอกนะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างเหล็กตรงนี้นะครับที่เป็นกรอบออกมาเนี่ยจะคล้ายๆกับเหล็ก I beam H beam นะ ถ้ามองไกลๆเนี่ยคุณจะมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยอุ้ยใช่เหล็กหรือเปล่า ก็ยังเหมือนอยู่นะครับ แต่ถ้าปีนขึ้นไปแล้วเอามือจับหรือเคาะๆดูเนี่ย ก็คือไฟเบอร์ซีเมนต์ ตรงนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ซึ่งตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับความนิยมนะครับ ก็คือลูกค้าหลายคน request เข้ามาว่าขอใช้เป็น C Channel ได้ไหม C Channel เนี่ยราคาของ C Channel เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาจะขายเป็นเป็นชิ้นเนาะชิ้นหนึ่งสามเมตร แล้วก็เอามาต่อๆกันนะครับ และหน้าตัดเนี่ยก็จะมีลักษณะหลายแบบนะครับ จะมีความหนานะครับ ก็คือลักษณะตรงนี้ก็ประมาณสัก แปด นิ้วนะครับ ก็สามารถเป็นลักษณะของโครงเริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน แต่ข้างในเนี่ยเราต้องทำการขึ้นโครงเหล็กเพื่อเอา C Channel เนี่ยยิงใส่เหล็กอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกว่าหลักโครงหลังคาที่เป็นมาตรฐานที่หลายที่หลาย ๆ คนเคยเห็นนะก็คือเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบนี้ถ้าเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบนี้จะราคาจะถูกกว่าตัว C Channel นะครับ อันนี้ย้ำไว้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราขึ้น C Channel เนี่ยเราต้องตีกรอบเหล็กแบบนี้นะครับ แต่ไม่ได้ turn กันสองชั้น turn กันแค่ชั้นเดียวนะ ตีกรอบชั้นเดียวก็คือเป็นหลังคาไซส์ L นะครับ เป็นเหล็กหน้าหกคูณสองนะครับ แล้วก็ยิงไปหนึ่งรอบนะ พอยิงไปหนึ่งรอบเสร็จ แล้วก็เอาเหล็กที่เรายิงเสร็จเนี่ยเป็นกรอบรับกับ C Channel C Channel ตัวนี้ก็จะยิงเข้ากับในโครงเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเหล็กตีกรอบล้อมไปก่อนปั๊บตีกรอบล้อมไม่เสร็จ แล้วก็เอา C Channel มาแปะทับอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเหล็กตีกรอบรอบเนี่ยก็แนะนำว่าเอาเป็นหน้า หก ก็ได้หกคูณสองก็ได้ แล้วก็เอา C Channel แปะทับอีกทีหนึ่ง C Channel ก็ต้องใหญ่กว่าหน้าเหล็กก็คือต้องเป็นหน้า แปด โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เป็นโชว์เหล็ก C Channel รอบๆเลย ถ้า C Channel เนี่ยหน้าใหญ่หน้าใหญ่กว่าหน้า แปด ก็สมมุติว่าถ้ามันใหญ่มาก คุณอาจจะได้พิเศษก็คือเสริมบนแล้วก็เสริมล่าง เสริมล่างคืออะไรตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของฝ้าหลุม ฝ้าตรงนี้นะครับ ก็จะถูกปกคลุมด้วย C Channel C Channel มันก็จะกินลงมาด้านล่างรอบเลยเห็นไหมนะก็ลักษณะที่คุณจะได้คือจะได้เป็นฝ้าหลุมนะครับ เป็นฝ้าหลุมนะ แต่แนะนำก่อนนะครับว่าถ้าคุณจะติด C Channel ผมแนะนำเลยนะ จะต้องใส่ฝ้าระแนงมันถึงจะสวยนะครับ บางคนติด C Channel ไม่ใส่ฝ้าระแนง ก็จะเห็นโครงเหล็กหกคูณสองรอบๆเนี่ยอยู่ด้านในแล้วก็ C Channel แปะอยู่ด้านนอก มันก็จะไม่เนียน มันก็จะไม่กลมกลืน พอเข้าใจไหมคือถ้าคุณอ่ะใช้หน้าเหล็กอ่ะเพื่อที่จะทำการแปะตัว C Channel อ่ะด้านนอกอ่ะคนอื่นเขาเห็นเป็นหน้าเหล็กแหละ พอมาด้านในคุณก็จะเห็นเป็นโครงเหล็กเลยนะครับ ตัวยึดนะครับ ด้านนอกจะเห็นเป็นหน้า C Channel อ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิด ด้านนอกไปเห็นเป็นหน้า C Channel ด้านในเห็นเป็นโครงเหล็ก ทีนี้ถ้าคุณไม่อยากเห็นโครงเหล็ก คุณก็ต้องทำฝ้าอย่างเงี้ย จะเป็นฝ้าระแนงนะครับ เป็นฝ้าระแนงใช้ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ เวลาตัดขอบเสร็จแล้วเวลาเขามาชนกันเนี่ยมันก็จะเกิดร่องนะครับ เกิดร่องก็จะเป็นการเซาะร่องไปในตัว ก็จะให้ความสวยงามไปในตัวโดยที่เราไม่ต้องไปเซาะร่องเองนะ ตรงนี้ก็คืออ่าเป็นรูปแบบที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อที่จะให้มันเกิดลวดลายแบบนี้อยู่แล้ว
Okay.
ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ยังพูดเหล็ก C Channel ไม่จบ เหล็ก C Channel เนี่ยนะครับตัวบ้านเนี่ยเราชนกับตัวบ้านเลยคุณเห็นไหมผมขอใช้คำว่าเหล็ก C Channel นะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กนะ มันคือไฟเบอร์ซีเมนต์นะ ผมชอบติดปากตรงนี้ เพราะว่าเวลาให้ลูกค้าเข้าใจเนี่ยลูกค้าเขาจะเขาจะได้นึกภาพออกว่าอ๋อมันคือคล้ายๆโครงเหล็กแต่มันไม่ใช่เหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ขอย้ำแล้วก็ขออธิบายเลยนะว่ามันคือไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับไฟเบอร์ซีเมนต์ C Channel อ่ะผมพูดแบบนี้ก็ได้ไฟเบอร์ซีเมนต์ C Channel หรือเรียกว่า C Channel ธรรมดาก็ได้ในการที่จะยึดกับตัวบ้านเนี่ยตรงนี้เขาไม่ได้ยึดนะเขาแค่เอาแปะชนกับหน้าเหล็ก แล้วตรงนี้ก็ชนกับตัวบ้านต้องบอกต้องบอกอย่างนี้นะยึดกับหน้าเหล็กแล้วก็แปะชนกับตัวบ้านอันนี้ชัดเจนนะซึ่งตรงนี้ก็จะทำการเก็บหัวน็อตนะครับเก็บรายละเอียด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อนิดนึงถ้ามองไกลๆมองไม่เห็นหรอกนะครับจะเป็นรอยต่อนิดนึงตรงนี้วนมาตรงนี้เราต้องเจียสี่สิบห้าองศาเพื่อที่จะให้มันได้เหลี่ยมแหลมๆออกมาแบบนี้สังเกตนะอ่าต้องเจียไปสี่สิบห้าองศานะครับตัดชนสี่สิบห้าองศานะนะครับแล้วก็ตีกรอบล้อมมาเลยนะครับอ้อมมาเลยอ้อมมาเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูข้างบนนะอ้อมมาเลยเห็นไหมอ่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ตีอ้อมมาแล้วก็ตรงมุมเนี้ยก็จะทำการจบด้วยสี่สิบห้านะครับเจียสี่สิบห้าเจียแหลมสี่สิบห้านะซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องบอกงี้นะครับว่าในการที่จะทำหลังคาประเภทนี้นะครับคุณจะต้องทำการวัดระดับให้ดีนะครับเรื่องของระดับของการ slope ของหลังคาด้วยนะไม่ใช่เราจะแปะ C Channel อย่างเดียวนะครับ C Channel เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับถ้า slope มากๆนะครับเวลาเอนลงมาเนี่ยมันก็จะไม่สวยใช่ไหมฮะในส่วนของการที่จะเอามาแปะเนี่ยก็เช่นเดียวกัน C Channel คุณก็จะเฉียงลงมาเยอะนะครับในการที่จะทำ slope หลังคาเนี่ยต้องดูระยะของหลังคาว่ายื่นออกมาเท่าไหร่ด้วยนะถ้า slope น้อยแล้วก็ถ้าใช้แผ่นไวนิลมุงด้วยมีโอกาสน้ำย้อนสูงมากดังนั้นเนี่ยการ slope ก็มีส่วนสำคัญนะครับและต่อมา C Channel ข้อดีของเขาคือไม่ขึ้นสนิมคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนาะเนี่ยตามจบมุมจบอะไรเนี่ยถ้าเป็นเหล็กเนี่ยอาจจะมีการขึ้นสนิมเพราะว่ารอยตัดรอยเชื่อมเนี่ยจะทำให้เหล็กเนี่ยขึ้นสนิมได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับโอกาสที่ขึ้นสนิมนี้ไม่มีเลยนะครับก็คือ C Channel จะเป็นตัวเก็บงานทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นตัวแปะชนเหล็กเข้าไปด้านในด้วยนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับด้านในนะครับข้างบนนะฮะที่เราออยู่บนฝ้านะฮะเราก็ทำการปิดด้วยฝ้าใช่ไหมแต่มันมีโครงเหล็กอยู่ด้านในทั้งหมดเลยโครงเหล็กเนี่ยลักษณะในการเชื่อมก็จะคล้ายๆกับโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นเมื่อสักครู่ที่เราถ่ายหน้าบ้านกันมานะครับและเราลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือเสา ที่ตั้งแยกส่วนระหว่างตัวบ้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เราตั้งแยกส่วนไว้นะครับ เพื่อที่จะมันไม่ให้เกิดการดึงตัวบ้านนะครับ แล้วเวลามันทรุดนะครับนะครับทรุดลงมาเนี่ยมันก็จะยืนด้วยตัวของมันเองนะครับ ตรงนี้เราตั้งทั้งหมดสี่มุมเลย ก็คือฝั่งตัวบ้านตั้งสองต้นนะครับ ซ้ายกับขวานะฮะแล้วก็ตรงตรงหญ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ตั้งสองต้นเหมือนกันก็คือฝั่งที่น้ำ slope ลงนะครับ ก็ตั้งสองต้นเหมือนกันตรงนี้ รางระบายน้ำนะครับ เราทำการซ่อนรางระบายน้ำก็คือเป็นรางสแตนเลสนะครับ เป็นรางน้ำสแตนเลสซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะยาวไปเลย สังเกตว่าเราจะมีท่อโผล่ออกมานะครับ ซึ่งท่อเนี่ยเราโผล่ออกมาจากรางน้ำนะครับ แล้วก็เจาะฝ้านะครับ เจาะกลมเลยเห็นไหมเจาะกลมนะครับ แล้วก็แนบกับเสา ตรงนี้เป็นท่อขนาด สาม นิ้วนะครับ สาม นิ้วตรงนี้เราใช้ถึง สอง จุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีจุดนี้ด้วยอีกจุดหนึ่งเนาะ อ่า จุดตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเป็นรางระบายน้ำนะครับ ตรงนี้นะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยสามารถระบายน้ำได้อย่างแบบเต็มที่เลย ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยไม่ต้องกลัวน้ำล้นรางเลย ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่ถ้าใครอยากติดปลั๊กไฟก็สามารถติดได้นะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟแล้วก็กันน้ำด้วยนี่มีฝาปิดเรียบร้อยติด collector เดินท่อกลมตีกิฟก้ามปู ซ่อนใต้ฝ้าเลยเห็นไหมอ่าซ่อนใต้ฝ้าสวยงามนะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับเราก็จะมีสวิตช์แยกนะครับ เราไม่ได้เปิดจากในบ้านนะ เราแยกสวิตช์ให้นะครับ เพราะว่าเวลาเปิดจากในบ้านเนี่ยจะต้องจ้ำไฟในบ้านด้วยใช่ไหมอันนี้เราจ้ำตรงนี้ให้เปิดแยกส่วนกันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะชิลๆนะคุณผู้ชม เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็มีเก้าอี้ไม้นะครับ ไม้ล้มลุกนะ เก้าอี้ล้มลุกอย่างนี้เรานั่งชิลๆอากาศดีมาก หรือจะเป็นเราเก้าอี้มานั่งทานนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดสวนที่แบบคร่าวๆก่อนนะครับ ย่อมๆก่อนนะฮะ ถ้าอยากแบบว่าจัดเต็มแล้วก็ค่อยจัดชุดแบบจัดเต็มมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ถามว่าในส่วนของตรงนี้มันรับน้ำหนักได้ดีไหมนะครับ ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าฐานรากตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับดีไซน์ว่าเราจะแนะนำลูกค้าแบบไหนนะครับ ถ้าลูกค้ามีงบประมาณเยอะก็แนะนำเป็นไมโครไพล์เลย ถ้าจากสายตาของผมนะ ระยะตรงนี้เนี่ยประมาณสัก สี่ เมตร คูณ สี่ เมตร โดยประมาณนะ ตรงนี้ใช้ไมโครไพล์สี่ต้น ลง สี่ มุมเลย จบไม่ทรุดแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่ทรุด แต่ถ้างบประมาณน้อยก็แนะนำว่าลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมก็ได้ ถ้าลง หก เมตรนะครับ ปูพรมเนี่ยระยะสี่คูณสี่เนี่ยลงประมาณสัก สิบถึงสิบหก ต้น ยังไงก็ไม่ทรุดนะครับ ต่อให้มันทรุดมันก็ทรุดพร้อมๆกัน และต่อให้มันทรุดมันก็ลงปีนึงเนี่ย ผมเดานะ ถ้าเป็นดินแถวศาลายาเนี่ยลงปีนึงไม่ถึงหนึ่งเซนหรอก เต็มที่สักห้าปีถึงเจ็ดปี ดินก็จะนิ่งแล้ว มันก็จะเลิกทรุดแล้ว ถามว่าเวลามันลงไปเนี่ย ถ้าไม่ถึงหนึ่งเซนตีไปครึ่งเซน ถ้าห้าปีก็โอ้โหเท่าไหร่เอง สองสาม เซนเองใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยส่วนที่มันจะแยกกันก็คือส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับ กับส่วนที่เราต่อเติมนะ ตรงนี้เราแบ่งจอยไว้คุณผู้ชม แต่เราแบ่งแบบบางๆคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ นี่ดูใกล้ได้เลยนี่ มันมันเริ่มแยกมาหน่อยละ นี่เห็นนะ นิดเดียวนิดเดียวเห็นนะ นิดเดียวเห็นนะ นิดเดียวเองเห็นนะตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเกาะกับตัวบ้านนะ ถามว่ามันลงมันลงด้วยตัวของมันเอง แล้วก็พื้นตรงนี้มันไม่มีการแตกนะครับ ไม่มีการแตกระแหง ไม่มีกระเบื้องแตกร้าว ไม่มีนะ ลงเป็นแผ่นลงพร้อมๆกัน ลงทั้งแบบผืนเนี่ยแหละ ลงพร้อมๆกันหมดเลย ถามว่าแล้วทำไมมันถึงแยกกับตัวบ้านล่ะ ก็เสาตัวบ้านอ่ะลึกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร แต่เสาเนี่ยลึก หก เมตร พอมันเกิดความแตกต่างแล้วเป็นไง มันก็จะทรุดไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้จะลงเร็วกว่า แต่ถามว่ามันแคกแล้วมันเกิดรอยร้าว แก้ปัญหา ซื้อยาแนวหลอดบีบร้อยกว่าบาท รูดปื๊ดใหม่กิ๊บเลยนะครับ หรือตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยยังไม่ร้าวเลยตรงนี้ก็ยังไม่ร้าวเลยคุณผู้ชมมาดูได้ขออนุญาตเนี่ยนี่ตรงนี้คือเราแบ่งนะแบ่งเห็นนะเป็นแนวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมันมีการแยกตรงนี้แยกตรงนี้คุณดีใจได้เลยนะคุณดีใจได้เลยเพราะว่ามันไม่ดึงตัวบ้านคุณละเพราะว่ามันจะอยู่ในตัวของมันเองถ้ามันดึงตัวบ้านเนี่ยนะครับตัวบ้านมันก็จะทรุดลงใช่ไหมอันนี้คือไม่ทรุดต่อให้ลงไมโครไพล์ผมก็ลงแยกส่วนนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณปลอดภัยหายห่วงแล้วก็เวลาลงมันลงพร้อมกันแล้วเวลาลงมันไม่แตกหักกลางไม่มีนะฮะลงพร้อมๆกันแล้วก็แข็งแรงอยู่กับคุณไปนานๆเลยตรงนี้นะฮะก็ง่ายๆคือลงหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำเหล็กพื้นเหล็กพื้นนี่คือจะเป็นสูตรของเรานะเราใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า สานแอดที่สิบห้าเซนนะเพื่อที่จะให้พื้นเนี่ยมันเป็นแผ่นหนาๆอารมณ์เหมือนประมาณว่าทางหลวงอะทางหลวงถนนน่ะนะฮะเขาใช้ อาร์ บี เก้า นี่แหละในการปูแต่ถามว่าใช้ไวเมดบางๆได้ไหมก็ได้แต่ในการทรุดตัวของไวเมดสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ฝากเอาไว้แล้วกันลงเท่ากันหลังคาก็ได้ประโยชน์ไปด้วยทำพื้นเสร็จหลังคาก็ออนอยู่บนพื้นนะครับหลังคาก็จะลงพร้อมพื้นพื้นก็จะลงพร้อมเสาเข็มแล้ววันหนึ่งมันก็จะหยุดทรุดนะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับในส่วนของการทำแบบนี้นะครับราคาไม่สูงแล้วก็ถ้าเป็นบ้านผมเองนะผมก็จะไม่ใช้ไมโครไพล์ผมก็จะใช้หกเหลี่ยมเหมือนกันเพราะว่าเรามองว่ามันประหยัดกว่าแล้วมันก็คุ้มค่าสมราคามากกว่ากันถ้าจะทำแค่นี้นะฮะทำแค่นี้แต่ถ้าคุณจะต่อเติมเป็นห้องกั้นเป็นห้องเลยก่ออิฐเต็มไปหมดเลยมีเคาน์เตอร์ครัวด้วยมีอะไรด้วยลงไมโครไพล์เถอะครับจบกว่าหมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมหมดปัญหาอะไรหลายๆอย่างถามว่าบางคนเออมันเกี่ยวอะไรไมโครไพล์น้ำรั่วซึมถ้าพื้นคุณทรุดพื้นก็จะดึงตัวหลังคาหลังคาก็จะดึง flashing ที่ติดกับตัวบ้าน flashing หลุดน้ำก็รั่วตรง flashing นั่นแหละมันจะไปพร้อมกันหมดเลยคุณผู้ชมนะครับดังนั้นฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ค่อนข้างร้อนแล้วก็พูดเร็วนิดนึงต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ท้ายคลิปแล้วกันถ้าใครอยากต่อเติมก็ add ไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะฮะหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด นะครับฝากไว้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ